สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองและท่านผู้ชมทุกท่านสู่รายการ BCU News on ที วี ตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครองสนองการเรียนรู้ถึงศิษย์รายการวาไรตี้ข่าวสารการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการ โรงเรียนบ้านชะอวดครับ วันนี้พบกับน้องโกโก้รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับท่านผู้ปกครองและท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่าน Facebook และ YouTube ของโรงเรียนบ้านชะอวด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโกโก้ด้วยครับ ไปกันที่ช่วงแรกของรายการกันก่อนเลยครับ กับช่วงนี้เลยภาษาพาเพลิน วันนี้มีเพื่อนที่น่ารักอย่างน้องปาล์มมาพบกับทุกท่านครับ ส่วนน้องปาล์มจะพาไปเพลินกับคำว่าอะไร เชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงภาษาพาเพลินพบกับหนุ่ยน้องปามี่ เด็กหญิงณัฐพัฒน์ นิ่มหนู หนุ่ยเรียนอยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งค่ะ วันนี้ก็เสนอภาษาใต้บ้านเราคำว่า รอบเรินหมายถึงกลับบ้าน เช่น พอพอวันนี้เลิกงานแล้วพอแคบรอบเรินนะ หมายถึงพ่อคะพ่อคะ วันนี้เลิกงานแล้วพ่อรีบกลับบ้านนะคะสำหรับวันนี้ภาษาพาเพลินก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ตลอดทั้งสัปดาห์โรงเรียนมัชฌวดมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมากมายครับ เริ่มต้นด้วยหลักสูตรภาษาอังกฤษ เอ็ม อี พี โรงเรียนมัชฌวดของเรากันก่อนเลยครับ เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ Southern English Medium Instruction Program Open House สองพันยี่สิบสอง โดยมีนายพนัสพิรมรักษ์ นายบัณฑิตเขียวเสน และนายธีรนันท์รัตตะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัชฌวด ร่วมให้กำลังใจนักเรียน และครูผู้ฝึกซ้อม ณ โรงเรียนดีบุกพังงา วิทยายน ผลการแข่งขัน เก้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงครับ ราย รายละเอียดผลการแข่งขันปรากฏที่หน้าจอแล้วครับ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ว่าที่ร้อยตรีดรเบนิสังสัพพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัชวดเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการการบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษาระดับระดับเขตพื้นที่การศึกษา ณ ห้องประชุมเทพนิมิตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามครับ คณะผู้บริหารโรงเรียนมัชอวดนำโดย นายบัณฑิตเขียวเสน นายพนัสพิรมรักษ์ และนายธีรนันท์รัตตะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัชอวด ร่วมเป็นพี่เลี้ยงรับการนิเทศ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การบริหารการศึกษาในสถานศึกษา รายนายอุสมามือลี โดยมีอาจารย์นิเทศ รองศาสตราจารย์ ดรวิรัตธรรมพร ประธานสาขา การบริหารการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ครับ เวลา สิบสองนาฬิกา มีการประชุมหัวหน้าสายชั้น และตัวแทนสายชั้น ในการดำเนินการโครงการคัดแยกขยะลดภาวะโลกร้อน และการดำเนินกิจกรรมวันศุกร์สุดสัปดาห์ โดยมีนายพนัสพิรมรักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัชอวด เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมปิยวัฒนาครับ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณครูเบญญาภา แต่งเต็มลำ เข้าร่วมประชุมทางไกลเรื่องการเตรียมความพร้อมรับมือวิกฤตสุขภาพจิตในโรงเรียนผ่านระบบออนไลน์ครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ว่าที่ร้อยตรี ดรพินิจสังสพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัชอวด พร้อมด้วยนายบัณฑิตเขียวเสน นายพนัสพิรมรักษ์ และนายธีรนันท์รัตตะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัชอวด และคณะผู้บริหารสถานศึกษากลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาชะอวดหนึ่ง สปปนครศรีธรรมราชเขตสาม ศึกษาดูงาน การบริหารจัดการเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านหัวสะพาน มิตรภาพที่ สองหนึ่งเจ็ด สปป สุราษฎร์ธานีเขตสามครับ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณครูหทัยตาลติวิทย์ เข้ารับการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ ห้องประชุมปิยวัฒนาโรงเรียนมัชวดครับ วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนมัชวด เข้าร่วมนำเสนอการคัดเลือกสถานศึกษา รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ ห้องปะการัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามครับ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนมัชอวด เป็นสนามสอบโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หรือทีเด็ดประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา โดยมีคณะผู้บริหารพบปะให้กำลังใจนักเรียนผู้เข้าสอบครับ กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนบ้านชะอวด จัดกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล เพื่อส่งเสริมให้ความรู้แก่นักเรียน ในเรื่องการคัดแยกขยะที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะและรักสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน นักเรียนตระหนักรู้คุณค่าร่วมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมตลอดจนลดปริมาณขยะในโรงเรียน ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนักเรียนในการเข้าร่วมกิจกรรมครับ ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจดังนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดใน บี ซี ยู News on ที วี ตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครองสนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทาง Facebook ของโรงเรียนบ้านชะอวด รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube ของโรงเรียนบ้านชะอวด แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารทางการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการ ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้น้องโกโก้พร้อมทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นสถานศึกษา ตั้งขึ้นมาบนดินแดนใต้ มุ่งรังสรรค์ด้านการศึกษาไทย ก้าวย่างไปเหยียบดินแดนวิชา เรื่องชื่อลือนามมานาน วิชาการเร่งรุดลำนา บ้านชะอวดสถานการวิชา ปลูกปัญญาฝึกวินัยนักเรียน ร่วมสร้างร่วมพัฒนาไทย ให้ก้าวไกลด้วยความภาคเพียร มอบชีวิตอุทิศเพื่อการเรียน ฝึกอ่านเขียนเล่าเรียนเพิ่มปัญญา ชื่อเราต้องก้องปรากฏ ยิ่งยงยศรุ่งไปภายหน้า บ้านชะอวดรุ่งโรจน์วัฒนา พัฒนาอยู่คู่ไทยชัยโย